ทางมาสนละ
ครับก็จริงๆตูมใจร้อนจากจะมาตั้งแต่วันนั้นแล้วด้วยซ้ำแต่
ค่ะ
เนื่องจากว่าการรวบรวมหลักฐานทางออนไลน์หรือต่างๆตูมก็อยากจะรู้ข้อมูลด้วยทีนี้ตอนแรกตูมไม่ได้มีทนายเลยอันดับแรกเลยคือตูมต้องขอบคุณ พี่ตั้มนะครับ
<chuckles> ครับ
ทนายตั้มที่แบบตอนนี้โทษครับคิวงานแบบฮอตอยู่แล้วขอบคุณพี่เมย์ด้วยนะครับไฮโซเม
<chuckles>
ค่ะ
นี่ด้วยที่แบบมอบพี่ตั้มมาให้ตูมทำตรงนี้เพราะว่าโหของเขาก็เยอะเหมือนกันเลยครับก็เลยพอได้คิวพร้อมกันแล้วก็เลยเข้ามาแจ้งความด้วยกันในวันนี้ครับ
อืม ค่ะ อืมเรื่องราว ยังไง
คือ
ฝั่งคู่กรณี
เอาเริ่มเท้าความเลยก็คือตูมเล่นโซเชียลปกติแล้วจู่ๆก็มีน้อง FC คนหนึ่งเขาบอกว่าพี่มะตูมมีช่องหนึ่งใน TikTok เนี่ยเขาไลฟ์และกล่าวหาว่าพี่เนี่ยไปโกงเงินเขาจนเขาเนี่ยเกือบจะฆ่าตัวตายมันจั่วมาด้วยสิ่งนี้ก่อน
ค่ะ
ซึ่งสำหรับตูมนี่คือเรื่องใหญ่มากครับ คืออันดับแรกคือโกงเงินอันดับสองคือเกือบตายเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยไม่ได้แล้วอยู่ไหนเขาก็เลย
อืม อืม
ลงไลฟ์ไปแล้วตูมไม่ได้ทันดูไลฟ์แต่เขาว่าแคปบางช่วงบางตอนในไลฟ์ซึ่ง ที่เห็นในไลฟ์ที่โพสต์เลยอะครับก็คือดีเจมะตูมผู้ชื่อเราชัดเลยนะครับว่าดีเจมะตูมเขาตูมหมายถึงว่าตัวน้องคนเนี้ยไปรับงานต่อมาจากดีเจมะตูมแล้วดีเจมะตูมเนี่ยเหมือนแบบโกงเขาทำให้เขาอะต้องเสียเงินไปหลักแสนและทำให้เขาต้องมาทำใช้หนี้จนเขาเกือบฆ่าตัวตายคือเนี่ยคือคำพูดของเขาในประโยคในคลิปซึ่งสำหรับตูมคืออีหยังวะคือเราไม่เคยเจอกับเขาหรือรู้จักมาก่อนแล้วก็ถ้าตูมจะโกงเงินคนคงไม่ใช่หลักแสนนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งตูมไม่ทำอยู่แล้วเนี่ยด้วยไงเราก็เลยงงว่าแบบมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไงตอนแรกกะจะปล่อยผ่านแต่มันปล่อยผ่านไม่ได้ตรงที่พอมันมีคนแคปมาให้เราอะครับแล้วเราไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยมันถูกส่งต่อไปอีกกี่ฝ่ายกี่หน่วยด้วยแล้วเราก็ไม่อยากจะมีเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วอีกทั้งกระแสข่าวตอนนี้เรื่องคนในวงการทำผิดกฎหมายมันแรงด้วยตูมก็เลยขอใช้พื้นที่ตรงนี้ปกป้องความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็เกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองครับก็เลยติดต่อพี่ตั้มไปครับ
เหมือนเราโพสต์ว่า ฝั่งคู่กรณีถ้ามีอะไรให้ติดต่อเรามาได้เลยติดต่อมาหรือยังคะ
ใช่ครับ ครับคือเขาคุยกับทนายตรงแล้วครับตอนนี้
อ่าฮะอืม
ใช่ครับ ทนายมีการโทรไปครับก็คือพี่ตั้มโทรไป
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งยังไงครับพรุ่งนี้
ก็คือทางคู่กรณีเนี่ยก็ประสงค์ที่จะมาพูดคุยมาขอเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยมาดำเนิน การแจ้งความดำเนินคดีไว้ก่อน
อืม
แล้วส่วนพรุ่งนี้ถ้าเผื่อมีการพูดคุยกันได้ จบเรียบร้อยก็ทางนี้ก็แล้วแต่ทางประสงค์ว่า จะทำยังไงจะมีการไกล่เกลี่ยที่ลงตัวหรือเปล่าถ้าเผื่อไม่ลงตัวก็ดำเนินคดีต่อไปครับ
อืม อืม
ประมาณนี้
ครับ
มัน
ก็ดูที่พรุ่งนี้ครับก็ดูที่พรุ่งนี้
อ่ารอ
ซึ่งตุมภาวนามากว่าให้น้องที่ไลฟ์มาถ้าน้องดูอยู่นะครับอยากให้มา
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะแบบโอ้โหเปิดประตูมาแล้วซัดเลยมันไม่ใช่อยู่แล้วคือจริงๆจริงๆคือคุยกันแบบวิญญูชนปกติเลยครับคือพี่อยากรู้ว่าที่น้องบอกว่าโดนโกงเนี่ย
อ่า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  ค่ะ
ใครเป็นคนบอกใครเป็นคนอ้างชื่อพี่ที่ทำให้น้องเสียเงินไปเป็นแสน
อืม
เสียเงินเป็นแสนให้กับงานปาร์ตี้ที่บอกว่าพี่จัดเนี่ยงานปาร์ตี้อะไร ออกมาพูดกับพี่หน่อยพี่อยากรู้เท่านั้นเลยครับก็คือจริงๆมันเหมือนแบบมาไกล่เกลี่ยด้วยแล้วทำให้ตูมได้คลายข้องใจด้วยว่าเฮ้ยเราถูกเอาชื่อไปแอบอ้างในงานประเภทไหนบ้างนะประมาณนี้มากกว่าครับ
แต่เบื้องต้นที่ทนายพูดก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ของการทำแบบนี้จากฝั่งนั้นหรอก ที่นายติดต่อกับทาง
ยังไงนะครับ
ฝั่งนี้คู่กรณี
กรณี
อ๋อก็เป็นการพูดคุยปกติพอมันมีกรณีเกิดขึ้น
ค่ะ
เราก็พูดคุยกับอีกฝั่งหนึ่งว่าให้มาเจรจาไกล่เกลี่ยซะ
อืม อืม
แล้วก็แล้วแต่ทางคุณมะตูมว่าจะว่ายังไงแต่เราก็อยากรู้รายละเอียดเหมือนกัน
อ่า
ว่าที่เขาพูดแบบเนี้ยทำไมเขาถึงอ้างชื่อกับทางคุณมะตูมรายละเอียดเขาไปรู้เรื่องหรือมันเกี่ยวข้องหรือมันมีข้อมูลอะไรเราก็อยากรู้ก็เลยบอกว่าให้มาพูดคุยในวันพรุ่งนี้
อ่า ในพรุ่งนี้
ถูกต้องครับถูกต้อง
คืออันนี้คนมีทักไปDM ส่วนตัวไหมคะว่าอยากคุยกับคุณครู
มีเขาให้เบอร์มาครับให้เบอร์มาก็เลยมีการส่งต่อให้
อืม
ให้
ทนายเพราะว่าตอนพอมันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอะครับพอตูมโพสแล้วตูมรู้สึกว่าตูมคงพูดเองไม่ได้แล้วมันจะใจอ่อนซะก่อน
ทนาย
<laughs> เพราะว่า
อ่า
จริงๆตูมไม่ได้เป็นคนที่แบบจะต้องมาทำให้เขาแบบหมดหนทางเดินนะครับแต่ว่าอย่ามาตัดเส้นทางที่ตูมเดินสิครับคือตูมไม่ได้ทำอะไรผิด
ครับ อืม
ตูมยังยืนยันอะไรที่ตูมทำผิดตูมจะยอมรับ
ครับ
แต่อันนี้ตูมมั่นใจมากว่าตูมไม่ได้เคยมีการรู้จักเขามาก่อนไม่เคยโกงเงินใครหลักแสนแล้วไม่เคยคือไม่ใช่ตูมอะครับมันควรที่จะ ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูด
ครับ
ไม่ว่าคุณจะมีคน follower เท่าไหร่คนดูไลฟ์คุณเท่าไหร่คนคอมเมนต์เท่าไหร่หรือเหตุผลที่เขาจะไปโดนหลอกโดนใช้ชื่อตูมไปแอบอ้างไอ้นั้นมันเป็นปลายทาง
ค่ะ
ไอ้กรรมที่เกิดขึ้นตอนนี้คือคุณไลฟ์สดพูดในสิ่งที่ไม่จริงได้ยังไง
อืม
คุณต้องออกมารับผิดชอบสิ่งนี้สิ
อืม
คือคุณจะเป็นเหยื่อโดยการที่หลงเชื่อว่าตูมมาหลอกเงินอะไรก็ตามอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ไอ้เรื่องเอาข้อมูลพวกนี้มาพูดในบนโซเชียลอ่ะแล้วมีคนแคปมาให้ตูมอ่ะนั่นแสดงว่ามันต้องมีคนเห็นมากกว่าหนึ่งแล้วไงครับ
ค่ะ
เพราะตูมเป็นบุคคลที่สมมติว่าเป็นแค่เขาไลฟ์ไม่มีคนดูแต่มีน้องแฟนคลับตูมดูแล้วส่งมาให้ตูมก็คือ3คนรู้แล้วอ่ะ
อ่า
มันไม่ใช่อ่ะครับแล้วมันมีผลกระทบต่องานต่อชื่อเสียงต่อลูกค้ามันหลายอย่างมากครับมันเครียดนะครับพี่
แสดงว่ามีลูกค้าหรืองานใดๆ
ทักมาหา
เช็ค ชัวร์แล้วว่าแบบอะไรยังไง
ขอให้เราไปเคลียร์เรื่องนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันซึ่งลูกค้าไม่ได้ cancel แต่ลูกค้าขอเลื่อน
อ่า
ซึ่งตูมไม่ได้ว่าเพราะตูมก็พร้อมยืนยันความบริสุทธิ์ถูกต้องไหมครับแต่ว่า แทนที่เราจะได้ทำงานปกติ
อืม
คุณหางานให้เราทำไมประมาณนี้
อืม
ชะลอไปอีกกี่เจ้าคะที่บอ
มากกว่า
เยอะไหมคะ
กว่าเบรก
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับเจ้าเดียวครับเจ้าเดียวครับเบื้องต้นเจ้าเดียวครับไม่ได้เยอะครับซึ่งคุยได้เดี๋ยวโทรคุยได้ว่าแบบ
อ่า
วันนี้ตูมแบบกับพี่ตั้มมาที่เนี่ยครับเหมือนตูมต้องการบอกกับพี่ตั้มว่าตูมต้องการมาแสดงความบริสุทธิ์นะว่าตัวตูมเองไม่ได้ฉ้อโกงหนึ่งแหละสองตูมต้องเอาเรื่อง ต้องเอาเรื่องไม่ใช่ทำเพื่อเป็นคดีตัวอย่างด้วยนะเพราะว่าตูมเชื่อว่าคนทุกคนนะครับถ้าเกิดคุณเป็นผู้บริสุทธิ์และมีคนมากล่าวหาว่าคุณกระทำความผิดคุณสามารถยืนยันความบริสุทธิ์คุณได้อยู่แล้วเพราะว่าตูมเชื่อว่ากฎหมายบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะยุติธรรมสำหรับคนที่เขามีหลักฐานอยู่แล้วว่าตูมถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าตูมฉ้อโกงหรือทำผิดจริงๆต่อคุณเอาหลักฐานออกมาสิครับไม่ใช่แค่ไลฟ์แล้วพูดขึ้นมาลอยๆ
แล้วถ้าคู่กรณีคือเจอกันพรุ่งนี้ที่นี่อีกไหมคะหรือ
เจอครับตูมจะมารอเขาถ้าน้องดูอยู่อีกรอบ พี่จะมารอน้องที่นี่ 15 นาฬิกาบ่าย 3พี่ขอให้น้องมาจริงๆมันจะได้จบเพราะถ้าน้องไม่มาขั้นตอนตามกฎหมายมันก็คือต้องเป็นหมายเรียกใช่ไหมครับพี่ตั้ม
ก็เป็นการหมายเรียกและดำเนินคดีไปปกติครับ
อือฮึ
เพราะเราแจ้งความในเรื่องหมิ่นประมาทในการโฆษณา
อ่าฮะคือข้อหาเดียว
ข้อหาเดียวครับ
อ่าฮะอืม
เริ่มต้นที่ข้อหาเดียวก่อน
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ตูมอยากให้น้องมาครับ ตูมอยากให้น้องเตรียมคำตอบไว้ด้วยซ้ำว่าที่เขาบอกว่ามีการโกงขึ้นเขาโดนโกงไปเนี่ยแสนกว่าบาทมีชื่อตูมไปเกี่ยวข้องเนี่ยใครเป็นคนโกง
อืม
งานอะไรมันคือเพราะว่าในไลฟ์ที่ตูมเห็นนะครับคือตูมไม่ได้ดูทั้งไลฟ์ตูมเห็นแค่เฉพาะคลิป1 นาทีอ่ะมันยังไม่ได้บทสรุปมันดูกำกวมอ่ะพี่ๆดูกันพี่ๆเข้าใจไหมอ่ะตูมยังไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรกันนะเลยอยากมาฟังจากปากเจ้าตัวที่เขาโดนกระทำดีกว่าว่าเพราะถ้าเกิดเขาเป็นผู้เสียหายจริงๆอ่ะเฮ้ยตูมเคยปิดร้านจับโจรมาให้คนแล้วนะคือไม่ใช่ว่าถ้าเกิดคุณโดนตูมแอบอ้างแล้วคุณเป็นเหยื่อแล้ววิ่งเข้ามาหาตูมหลังบ้านให้ตูมช่วยอ่ะตูมพร้อมช่วยพี่แต่ไม่ใช่ จับต้นชนปลายไม่ถูกแต่งเรื่องกุเรื่องขึ้นมาแล้วมาไลฟ์สดพูดถึงตูมเลยอันนี้ไม่ถูกต้องอย่าทำ
แต่พี่ตูนก็มั่นใจใช่ไหมคะว่าที่ผ่านมาไม่ได้เคยจัดปาร์ตี้อะไรแบบนั้นเลย
ไม่เคย
เออ
ไม่เคยต่อให้เคยก็ไม่มีเขาไม่รู้จักเขาถูกไหมฮะ
อ๋อ อืม
ถูกต้องแล้วปกติเราไม่เคยจัดปาร์ตี้เรามีแต่ไปปาร์ตี้แต่เราไม่ได้แบบจัดโหเป็นเจ้าของ
อืม
festival หรอมันก็ไม่ใช่
อ่าอย่างพรุ่งนี้
พี่ตุ้มเข้าใจไหมคะว่าทำไมมันต้องเป็นเราเนี่ย
เออ
งงไหมคะ
เอองงไหมว่าทำไมมันต้องเป็นเรา
เกิดขึ้นแต่กับฉัน
อ่า
อืม
ชื่อตูมอ่ะอย่างที่ตูมบอกว่าอย่างถ้าไปย้อนข่าวเก่าตูมอ่ะชื่อตูมมันก็มีข่าวทำนองแบบนี้แหละ เรื่องแบบเรื่องผิดกฎหมายทั้งหมด
เออ
ถูกต้องไหมครับซึ่งถ้าเกิดตูมผิดจริงๆอ่ะ ตูมก็คงไม่มาอยู่ตรงนี้ตูมคงไปอยู่ตรงนู้นข้างในนู่นถูกต้องไหมฮะซึ่งเราไม่ได้ท้าทายกฎหมายหรืออะไรเลยตูมทำทุกอย่างตามทุกอย่างตามกฎหมาย
เออ อืม
อยู่แล้วครับจริงๆตูมอยากจะบอกทุกๆคนด้วยว่าเวลาเราเห็นดาราโดนข่าวพาดหัวคนนั้นโดนอันนี้คนนี้ทำเว็บคนนั้นโดนโกงคนนี้นู่นนั่นอย่าเพิ่งไปเชื่อนะเพราะบางทีเขาแค่อยากได้แค่ชื่อเราเพื่อไปสร้าง engagement ตูมไม่รู้ว่าเจตนาของน้องที่ออกมาไลฟ์พูดถึงตูมเขาต้องการยอดวิวยอดแชร์หรือเปล่าตูมไม่รู้ถูกต้องไหมครับตูมไม่รู้ว่าไอ้เว็บที่เอาข่าวตูมไปบอกว่าวันนี้ล่าสุดเลยครับตูมโดนบุกโดนจั
อืม อืม รวบจับ
บยึดทรัพย์150 ล้านเฮ้ยพี่ตั้มตูมมีถึงขนาดนี้เหรอพี่ <laughs> ตูมยังไม่มีตังค์จ่ายค่าทนายพี่ตั้มเลยนะครับตูมยังมีไม่ถึง150 ล้านแน่นอน <laughs> ตูมก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรา โคตรทำตัวปกติแล้วอะแต่เพียงแค่เราหลบหลีกอะไรแบบนี้ไม่ได้จริงๆอะตูมก็เลยอยากจะวอนว่า ถ้าอะไรที่มะตูมทำผิดตูมยอมรับต่อสังคมไปแล้วข่าวเก่าๆอะเราไม่หยิบยืนขึ้นมาแล้วตัวเองทุกคนมีอดีตครับตูมไม่ได้เป็นคนที่สวยหรูไม่ได้เป็นต้นแบบที่ดีตูมบอกกับทุกคนมาแล้วไม่งั้นตูมเคยแถลงข่าวหน้าสอนอมาแล้วด้วยซ้ำครับแต่ณวันนี้ครับตูมขอ ความเมตตาและเห็นใจจากประชาชนดีกว่าว่า ถ้าเกิดคนเรามันพยายามจะปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นแล้วแต่มันก็ยังโดนอะไรแบบนี้อยู่อะตูมคงจะต้องใช้กฎหมายปกป้องสิทธิของตัวเองตูมเป็นลูกมีพ่อมีแม่แม่ตูมเห็นข่าวเนี่ยแม่ตูมร้องนะตูมไม่ร้องแต่แม่ตูมร้องเพราะแม่เขากลัวเพราะมัน flashback กลับไปเรื่องเดิมอีกซึ่งตูมบอกเลยนะครับว่าตูมค่อนข้างมั่นใจถ้าตูมไม่มั่นใจว่าตูม แบบถูก 100% ตูมไม่มายืนตรงนี้แน่นอนครับตูมมั่นใจมากว่าตูมไม่ได้ทำอะไรผิด
อย่างถ้ากรณีพรุ่งนี้คู่กรณียอมรับทุกอย่างอาจจะแบบ
จบได้ดี
อะไรแบบน้ำตามาหรือใดๆมียังไงกะตั้งใจว่าเราจะดำเนินคดีแน่นอน
เบื้องต้นขอดำเนินคดีครับ
อืม
เพราะว่า น้ำตามัน ตูมก็มีนะครับ
อืม
พี่ก็ร้องได้เหมือนกัน
อืม
น้องอาจจะมาขอโทษพี่แต่พี่ก็อยากจะบอกน้องว่าพี่ก็โดนเยอะเหมือนกัน
อืม
มัน พี่อยากรู้ดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาถึงจุดนี้ได้ทำไมถึงกลายเป็นว่าผมต้องฟ้องคุณ
อืม
อ่า
ทั้งที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนอยากรู้เรื่องนี้มากกว่าว่าคุณไปโดนอะไรมา
อืม
มากกว่าและถ้าเกิดเหตุผลมันสมน้ำสมเนื้อมีน้ำหนักที่เราพอจะยอมได้เราจะยอมแต่ถ้าเกิดตุมมองหน้าพี่ตั้มสุดหล่อแล้ว
เออ
ลุยเลยลูกพี่
เออ
ก็ลุยเลย
ก็จบ
ก็ลุยเลยครับเพราะว่ามันตูมมีสิทธิ์ไงครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ตูมเหมือนกันถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำผิดจริงถูกต้องไหมครับถ้าเขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจครับให้ความเป็นธรรมกับคุณแจ้งเลยครับถ้าตูมทำอะไรผิด
อืม
แต่สำหรับพรุ่งนี้เบื้องต้นขอให้เขามาก่อน เพราะว่า จริงๆเขาควรมาตั้งแต่วันนี้ด้วยซ้ำถูกต้องไหมครับแต่ว่าเบื้องต้นขอให้เขามาก่อน
ซึ่งจริงๆวันนี้เราก็แจ้งใช่ไหมคะว่าอยากให้มาเจอกันให้มาไกล่เกลี่ยพูดคุย
คือจริงๆตูมไม่ได้คุยกับเขาตรงนะครับแต่ว่าเขาก็เหมือนแบบ
คุยผ่านผม
พร้อมที่จะแบบสะดวกมาพรุ่งนี้มากกว่าเขาบอกแบบนี้
หลังจากเกิดเรื่องพี่ตูมได้ไป
เขาอาจจะเห็นตรงนี้หรือเปล่าเลย
พี่ตูมได้ไปสืบเสาะประวัติไหมว่าเขาแบบเป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเดี๋ยว
แก๊งแฟนคลับเรา
พรุ่งนี้จะรู้รายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรู้รายละเอียดครับเพราะว่าวันนี้เพิ่งมาแจ้งแล้วก็สืบมันไม่ยากหรอกครับแต่ก็คือวันนี้เพิ่งมาแจ้งแล้วก็เดี๋ยวจะรู้รายละเอียดในวันพรุ่งนี้ครับ
อ่า อ่า
ซึ่งวันนี้ก็แจ้งแค่เรื่องเดียวเนาะพี่ตูมเนาะ
หนึ่งเรื่อง
เรื่องเดียวก่อน
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องรอหรือยังไงคะ
ไอ้เรื่องนั้นอ่ะงั้นไหนเนี่ยพูดถึงคือมันไม่ใช่แค่ตูมโดนนะครับ
ค่ะ อ่า
จริงๆไฮโซเมนี่ก็โดนนะเรื่องเนี้ยไอ้เรื่องเว็บ
อ่า ค่ะอ่า
พนันคือตอนนี้มันจะระบาดมากๆนะครับเพื่อนๆใน ในแอปพลิเคชันต่างๆที่จะจั่วหัวเป็นภาพดาราคนในวงการคนดังอะแหละบุกจับโดนรวบแล้ว
อืม
บุกจับโดนยึดทรัพย์แล้วแต่สรุปแล้วไม่ได้ทำความผิดเพราะเขาทำแค่เว็บแล้วก็แปะเว็บนี้แล้วก็จะมี
อ่า
account หน้าหมามาคอมเมนต์ว่าเว็บอะไรหรออ๋อเว็บนี้ไงล่ะอุ๊ยมะตูมรวยจากตรงนี้หรออ้าวรวยจริงมันจะมีอันนี้ระบาดอยู่เยอะมากซึ่ง
อ่า
ตูจะไปแจ้งกับใครตอนนี้ตูคุยกับพี่ตั้มพี่ตั้มเราแจ้งกับใครดีวะ
อืม
ก็ยังไม่รู้เลย
อืม
อืม
อีกคนแรกยังไม่ทันได้เจอกันเลยจะว่าต้องแจ้งคนที่สองแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยมันทำไมมันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยขอเป็นทีละเรื่องก่อนดีกว่า
อืม อืม
ในเมื่อบอกว่ามีหลายคนโดนจะมีรวมตัวกันแล้วก็มาแจ้งค่ะ
จริงๆ <laughs> ตูมว่าณเวลาเนี้ยไม่มีศิลปินและดาราคนไหนอยากจะมารวมตัวกันทำอะไรแบบนี้หรอกครับ
อืม
แต่มีได้พูดคุยกันไหมคะ
เออถามเคสคนนั้นเคสคน
ตูมว่าณเวลานี้ศิลปินดาราไม่อยากจะพูดคุยกันแล้วกัน
อ๋อ
เออ
เขาจะแต่ตูมเข้าใจนะตูมเข้าใจว่าแบบมันมีผลกระทบแหละเพราะว่ามันมีข่าว
ค่ะ
ณตอนนี้ข่าวทางที่ทุกท่านก็ยังรู้ดีอยู่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะอืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ตอนนี้ทุกคนต้องทำเพื่อตัวเองก่อนยังไม่ได้มองว่าแบบต้องทำเพื่อใครแต่สุดท้ายแล้วครับถ้าเกิดมีศิลปินคนไหนโดนเหมือนกับตูมแล้วอยากจะให้มาตูมมาช่วยหรือว่ามาด้วยกันตูมสะดวกมาครับ
อืม อืม
เพื่อความยุติธรรมแล้วก็เพื่อความบริสุทธิ์ของเราเรามาได้ถูกต้องครับแต่ตูมคงไม่
อืม อืม
DM หาใครบอกมึงมาด้วยกันไหมอะไรเงี้ยไม่มี
อ่า
เจ้าข่าวที่เกิดขึ้นนะคะเขา flashback ไปถึงอดีตเหมือนที่พี่ตูมบอก มันบั่นทอนจิตใจคนเราและคนเบื้องหลังหรือคนรอบตัวยังไงบ้าง
ก็ดูหน้าผู้จัดการ <laughs> ดูหน้าเพื่อนๆหนูดีแบบเอาอีกแล้วหรออะไรเงี้ยมันบั่นทอนอยู่แล้วมันบั่นทอนอยู่แล้วมันบั่นทอนอยู่แล้วครับมัน digital footprint ครับมันลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วการจะทำอะไรก็ตามเหมือนกันนะเป็นอีกหนึ่งเคสก่อนจะไลฟ์สดจะโพสต์จะพูดหรืออะไรก็ตาม อีกไม่กี่ปีมันอาจจะคนก็ลืมแต่ถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรทำนองนี้มาปุ๊บมันก็จะกลับ
ค่ะ
มาอีกเหมือนเดิมสิ่งที่เราทำไว้ในออนไลน์มันจะ rerun กลับมาอีกเหมือนเดิมคำพูดเราทุกอย่างเป็นนายคนหมดมันผูกมัดหมดเพราะฉะนั้นแล้วก่อนพูดก่อนทำอะไรคิดดีกว่า
อืมงั้นพรุ่งนี้รอเคลียร์
พรุ่งนี้จะมารอกันอีกเหรอเนี่ย <laughs> จะมาเหรอ
อยาก
คื
ดูผลสรุปเหมือนกัน
เออ
อตูมอ่ะก็ไม่กล้าเชิญสื่อเพราะจริงๆตูมพูดตรงว่าตูมไม่รู้ว่าน้องเขาจะมาจริงๆไหม
อืม
แต่เมื่อกี้ข้างในมีการพูดคุยแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องเป็นความสามารถของทนายสุดหล่อของตูมแล้วครับ
<laughs>
ว่าสามารถเอาเขามาให้ตูมได้ไหมพี่ตั้มคิดว่ามาไหมฮะ
เออ
ก็น่าจะมาก็น่าจะมานะครับก็น่าจะมาแต่ก็ไม่ได้ commitment ว่ามา100%ขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็รับปากว่าจะมานะครับแต่ก็จะอยากจะบอกไปทางสื่อว่าก็ให้มาเถอะ
อืม
ยังไงมาก็ดีกว่าไม่มาแล้วก็เราก็มันก็หาตัวไม่ยากหรอกครับอะไรเงี้ยครับ
ครับมาได้มาได้แล้วมาเฉยๆนะไม่ต้องเอากระเช้ามา
ครับมาได้ครับ
บอกก่อนเลยครับไม่ต้องเอากระเช้ามาถ้าอยากได้อะไรอยากได้แค่คำชี้แจง
<laughs>
อืม
คำขอโทษ ในที่สาธารณะด้วยนะ
อืม
อืม
แล้วก็รอดูว่าเขาจะยังไงต่อครับ
เพราะกระเช้ากับน้ำตาไม่มีผล
ณขณะนี้
ไม่
ณขณะนี้ไม่
ขอณขณะนี้ไม่มีผลและพรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่มีผลครับ ตุมเจอคนร้องไห้มาบ่อยแล้วครับ ตุมอยากเจอคนใจใจแล้วพูดกันตรงๆดีกว่าว่าเป็นทำอะไรไว้
เออ
เดี๋ยวครับ